สนธิยาบุกถามกกต.สมาชิกภาพพิธาสิ้นสุดช่วงปี 62 หรือไม่ส่อเลือกตั้งโมฆะเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายสนธิยาสวัสดี อดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ได้ยื่นหนังสือต่อกกต.ขอให้เปิดเผยจำนวนเรื่องร้องเรียนการเลือกตั้งสส เนื่องจากวันที่ 14 สิงหาคมนี้จะครบ 3 เดือนที่กกต.มีมติประกาศรับรองสส 500 คน ขณะนั้นมีกระแสข่าวระบุมีผู้ได้รับเลือกตั้ง 71 ถึง 100 คนที่มีเรื่องร้องทุจริตจึงต้องการให้กกต.เปิดเผยเรื่องทุจริตดังกล่าวนั้นมีพยานหลักฐานเพียงพอหรือไม่อย่างไรเพราะหากกกต.พิจารณาแล้วว่าคนเหล่านั้นกระทำทุจริตจริงต้องเพิกถอนสิทธิ์และเลือกตั้งใหม่ก็จะทำให้บางพรรคที่นำเสียงไปสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลมีปัญหาหรือตั้งรัฐบาลไปแล้วกกต.ดำเนินการกับผู้ที่ทุจริตภายหลังก็อาจทำให้เสียงในรัฐบาลลดลงทำให้รัฐบาลมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพได้นายสนธิยากล่าวว่านอกจากนี้ยังต้องทวงถามกรณีเคยยื่นให้กกต.ตรวจสอบว่าการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมีลักษณะต้องห้ามของการลงสมัครรับเลือกตั้งสสเนื่องจากถือหุ้นบริษัทไอทีวีและกกต.ได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะสสของนายพิธาแล้วนั้นอยากทราบว่ากกต.เห็นว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดตั้งแต่เมื่อใดปี 2562 หรือไม่หากสิ้นสุดไปก่อนจะมีผลให้การที่นายพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคซึ่งเซ็นรับรองส่งผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะไปด้วยหรือไม่ประเด็นนี้จะมีผลถึงคุณสมบัติของสสก้าวไกลทั้ง 151 คนและอาจนำไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นโมฆะซึ่งต้องนำไปสู่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่เบื้องต้นยังให้กกต.ชี้แจงเรื่องนี้ให้ชัดเจนนายสนธิยากล่าวว่าได้ยื่นคำร้องต่อประธานกกต.เพื่ออุทธรณ์คำสั่งของนายทะเบียนพรรคการเมืองที่ให้ยุติเรื่องกรณีตนได้ร้องขอให้ตรวจสอบการกระทำของนางสาวแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยว่าเข้าข่ายเป็นการยินยอมให้บุคคลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเข้ามาชี้นำครอบงำการดำเนินกิจการของพรรคและเป็นเหตุให้ต้องถูกยุบพรรคในมาตรา 28 29 ประกอบมาตรา 92 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 จากเหตุที่นางสาวแพทองธารบินไปพบนายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงอีกทั้งไปปราศัยที่จังหวัดอุดรธานีโดยระบุว่าจะพานายทักษิณกลับบ้านมาเลี้ยงหลานรวมถึงข้อความพรุ่งนี้เพื่อไทยที่คล้ายลายมือของนายทักษิณเนื่องจากเห็นว่าตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสฉบับที่ 2 มาตรา 132 136 และ 137 ได้ระบุไว้เกี่ยวกับการพิจารณาเรื่องร้องทุจริตโดยใช้คำว่าหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าเท่านั้นซึ่งพยานหลักฐานต่างๆที่ตนยื่นให้กกต.พิจารณาทั้ง3ประเด็นทั้งการที่นางสาวแพทองธารมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นแต่กลับเดินทางไปพบนายทักษิณที่ฮ่องกงจึงอยากให้ประธานกกต.พิจารณาหลักฐานรวมถึงความคิดเห็นต่างๆของนายทะเบียนพรรคว่ามีการเชิญนางสาวแพทองธารมาให้ถ้อยคำจริงหรือไม่และพิสูจน์ว่าข้อความพรุ่งนี้เพื่อไทยไม่ใช่ลายมือของนายทักษิณจริงหรือไม่